ต้องวิ่งตามแนวต้นไม้ เลยเหลือกระสุนแค่ห้านัดต้องไปวิ่งล่อฮอ
โอเค
โอเคคุ้มกันให้เข้าใจ ไปเลย หนีเลย
เดี๋ยวนะเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
สวัสดีคนสวย มีเหตุยิงกันที่เวอร์จิเนียท่านต้องโทร
อือฮึ
ปลอกกระสุนกระจายมีซากของระเบิดกระจุยมีเลือดแต่ไม่มีศพใช่ไหมล่ะ
รู้แล้วว่ามาเลย อือฮึ
เจอรอยนิ้วมือได้จากเออปลอกกระสุนเนอะ ลายนิ้วมือชุดแรกยืนยันแล้วว่าเป็นของบ๊อบลีสแวกเกอร์ ชุดที่สองเป็นของเจ้าหน้าที่พิเศษนิกเมมฟิส สังกัด เอฟ บี ไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีอะไรผิดแน่
ตอนนี้คำถามที่สมเหตุสมผลที่สุดก็คือ มันเรื่องอะไรกันแน่
แม่นมาก
ผมชักเริ่มรู้สึกว่าคุณมือไม่ถึงสำหรับงานนี้
ก็แล้วแต่ท่าน จริงๆแล้วก็คือเราประเมินไอ้หมอนี่ต่ำไป
มักจะมีพวกงมงายที่เชื่อว่าคนคนเดียวก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ เราเลยต้องเก็บมันเพื่อสั่งสอนว่ามันคิดผิด อย่างนั้นมันขัดกับหลักประชาธิปไตย
บอสแมนมอนทานา ไปไล่จี้เอามาให้ได้เข้าใจไหมเราต้องได้ผลนี่เดี๋ยวนี้แอนนาคนนายไปค้นแอนนาที่โรงแรมจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างนะผมยังไม่ เงียบ เมมฟิสโทรเข้ามาแกะรอยเลย
ได้ครับ เริ่มแล้ว
นิกไงนี่ฮาวเวิร์ดนะเป็นไงบ้าง
เรื่องมันซับซ้อนมากครับ โอเค ผมได้ตัวบ๊อบลีสแวกเกอร์แล้ว ใช่เขายังไม่ตายครับฮาวเวิร์ด
ใช่รู้ละตอนนี้ก็มีข่าวเข้ามาแล้วเหมือนกันนะ
เจอแล้ว
เมื่อคืนยิงกันที่เวอร์จิเนียอยู่ด้วยมะ
ก็อย่างที่บอกอะเรื่องราวค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ
แต่สำหรับนายแล้วเนี่ยทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือเอาตัวเข้ามา
ครับ แต่ว่าคงไม่ได้หรอก
ทำไม
มันซับซ้อนซะจนไม่รู้ว่าใครจะไว้ใจได้บ้าง
<laughs> เราเป็น เอฟ บี ไอ นะ
ก็เพราะงั้นไงล่ะครับ ไว้โทรไปใหม่นะครับ
เออนิกเดี๋ยวเว้ยไอตัวแสบ แกได้ไหม
ได้ครับ
ลุยกันเลย
โทรจากทางหลวงนอกเมืองบอสแมนมอนทานา
ลุยเลย
นี่สแวกเกอร์
นี่ผู้พันจอสัน
นึกแล้วต้องฟังอยู่
เหมือนนายไม่มีที่ไปแล้ว
ผู้พันใช่หรือเปล่าไม่รู้
ใช่สิ ฉันมีของที่นายอยากได้
ผมเองก็มีเหมือนกัน
เขตแดนพวกเอริเทียนสุสานใหญ่มากรวมสี่ร้อยศพได้ผู้ชายผู้หญิงเด็กๆ
เอาเป็นแลกกันเจ้ากันไปขอเป็นคนที่ไว้ใจได้
ยินดีอยู่แล้วอยากได้ใครเหรอ
นักร้องวงฟลายที่ใส่แว่นดำเป็นเพื่อนกับแอดคาราบาวน่าจะไว้ใจได้หรือมั้งพี่อีทเหรอนายจะให้ตามพี่อีทดูเหมือนคนของผมจะไม่เห็นด้วยอะถ้างั้น เข้าใจว่ายากอยู่นะไหนจะมีเวลาจำกัด เอาเป็นสวมาทาน่าหกสมัยชาวเมชั่ม เป็นตัวเลือกสำรองที่ดีว่าไหมล่ะ
คงไม่ดีมั้ง
งั้นผมจะให้สองตัวเลขแล้วค่อยคุยกัน จุดเจ็ดสามสองกับจุดหกสี่แปด
คือตัวเลขอะไร
พิกัดสามตัวสุดท้ายของตำแหน่งที่ตั้งสถานีขุดเจาะน้ำมันในเขตเอริเทรียที่มีศพกว่าสี่ร้อยศพถูกหมกเม็ดเอาไว้ข้างล่าง จะเจอที่ไหน
ที่ที่ฉันจะเห็นนาย ตั้งแต่ระยะไกลโอที่นายโผล่ออกมา
เดิน
นี่แฟนเธอ
เอาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้นู่นนู่นแฟนมาแล้วแฟนเธอมาแล้ว มันดูสิดูดูสิดูไว้
อืมโอเค
อ๋ออ๋ออ๋อ เหมือนซี่โครงจะหัก อย่าขยับ